คำสวดถามอันตรายิกธรรมสุนาสิอุตระอายาันเตสจกาโลพุตกาโลยังชาตังตังปุช,ชามิสันตังอธิทิวตพังอสานตังนาทิติวตพัง,ส,ง,พงสันติเตเอวะรูปาอาภาราทังกุฏัง นาทิพันเตคันโดนาทิพันเตกิลาโซนาทิพันเตโสโสนาทิพันเตอปามารนาทิพันเตมโนโซซิอามาพันเตปุริโซซิอามาพันเตพุ้ชิโซซิอามาพันเตอนาโนซิอามาพันเตนาสิลาชาปโต อมามะพันเตอนุญาโตสิมาตาปิตูหีอมามะพันเตปริปุณวีสติวสโสสิอมามะพันเตปริปุนันเตปัตาจีวรังอมามะพันเตกินนาโมสิอหังพันเตอุตโรนามะโกนามะเตอุปชายโยอุปชายโยเมพันเตอายสมาโสธิจัญโยนามะ